นายครับ วันนี้ไปฉีดวัคซีนมา แล้วมีอาการยังไงบ้าง เจ็บแขนไหม ไม่เจ็บ แล้วมีตัวร้อนไหม แล้ววันนี้หนูเรียนโยคะได้หรือเปล่า ไหวด้วย ไม่เจ็บแขนเลยเหรอ จริง แล้วพี่นายกินน้ำขนาดไหนวันนี้ กินน้ำเยอะหรือน้อย เยอะ ไม่ปวดแขนเลย มีไข้ไหม ตัวร้อนไหม เวียนหัวไหม ไม่มีอะไรเลย ไม่เป็นอะไรเลย อย่างนี้ไหนพูดเชิญชวนเพื่อนๆบอกไปฉีดกันไม่น่ากลัวสิ บอกเพื่อนๆ
เพื่อน
พี่นาย
พี่นาย
ชวน
ชวน
ทุกคน
ทุกคน
ไปทำอะไร
จะมา
ไปฉีดอะไร
ไป
ไปฉีด
วัดได้ที่นะ
วัคซีนป้องกัน
ฝังตัน
โรค
รอด
อะไร โรคอะไร
อะอุอะวาระโอโรนา
โอ้ไวรัสโคโรนาเก่งมาก